511号岡山行きです。途中、新大阪、新神戸、西明石、姫路、相生。
วันนี้เราจะเดินเล่นในเกียวโตกันเพราะว่า พอมาถึงเมื่อวานก็ยังไม่ได้ ทำอะไรกับที่นี่เลย ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า วันนี้น่าจะ ให้เป็นวันที่เดินเล่นอยู่ในเมือง นี้ก่อน
เกียวโตเป็นเมืองที่เราชอบที่สุดในบรรดาเมืองที่เคยไปมาในญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่เยอะหรอก ย่านชิโจที่เราจะอุทิศทั้งวันให้สำหรับเรามันคือกลางเมืองเกียวโตแบบสุดๆ มีแทบทุกอย่างที่นี่ อยู่อาศัยได้สบายๆเลย ที่แรกที่ตั้งใจจะไปเลยคือ D& Department ที่นี่เป็นเหมือนหน้าร้านขายของโอท็อปของ local ที่ถูกผ่านการดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น เราว่าที่นี่เหมือนมันเป็นที่ที่ซื้อของฝากได้ แล้วมันก็มีร้านอาหารอยู่ข้างๆกัน สาขาที่เกียวโตเนี่ยเขาตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดเก่าอายุประมาณ 127 ปี ซึ่งวันนี้ร้านปิด วัดก็ปิด ปกติเขาน่าจะไม่ได้ให้เข้าวัดอยู่แล้ว แต่ว่า มานั่งเล่นบริเวณลานวัดได้
วันนี้ปิดเนาะเดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้ โอเคดู บาย ให้
เดินต่อไปที่ย่านที่มีร้านขายของวินเทจ ในเกียวโตเนี่ยมีร้านที่น่าสนใจอยู่หลายร้านเหมือนกัน รอบที่แล้วจำได้ว่าอาร์มดูตื่นตาตื่นใจ เราเองก็เจอรองเท้าที่อยากได้แต่ว่าไม่ได้ซื้อ รอบเนี้ยเราหาร้านนั้นไม่เจอแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรโดนใจอาร์มเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาเลย เดินไปอีกนิดก็เจอห้างบาว เพื่อมาทำภารกิจที่เราเอาไว้ในคลิปช้อปปิ้งให้สำเร็จ เราขอให้ร้าน Officine Universal Bully สาขาโตเกียวจองหวีที่ยังลังเลว่าจะซื้อดีไหมเอาไว้ให้ที่สาขาเกียวโต สุดท้ายก็ตัดใจซื้อสลักชื่อด้วย ซึ่งตอนนี้หวีก็วางไว้เฉยๆนะไม่ได้ใช้ ตัดภาพมาที่ร้านที่พลาดไม่ได้ค่ะ สนุปปี้ชายะ คือเราอยากอยู่อาศัยที่ร้านนี้ไปเลยอะเพราะว่าข้าวของในร้านก็น่าจะครบสำหรับการอยู่ได้แล้ว แล้วมันน่ารักมากๆ แต่ด้วยความที่ในใจเราอะตั้งใจว่าเราจะต้องซื้อตุ๊กตาสักตัวมานั่งเล่นพูดคุยด้วยตลอดเวลาที่เหลืออยู่ในเกียวโต บอกก่อนนะคะว่าการคุยกับตุ๊กตาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ คือมันมีประโยชน์ของมัน และเราทำมาตลอด และพบว่ามันช่วยทำให้เราอะ reflect ตัวเอง ให้ตัวเองเห็นได้ ชัด มากขึ้น แต่สิ่งที่ยากเพราะว่าเวลากำลังจะหมดร้านใกล้ปิดแล้ว คือเราไม่รู้จะเอาตัวไหน ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่ามันน่ารักทั้งหมด และเราก็เลือกได้แบบไวมาก ถูกต้องมากๆ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็ไปกินซูชิคุระ ร้านเนี้ยมันเป็นร้านซูชิสายพานที่มีสาขาคล้ายๆกับซูชิโร่เนี่ยแหละ แต่ว่าต่างกันคือต้องบริการตัวเองเกือบ 100% ตั้งแต่ไปถึงแล้วกดบัตรคิวเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วน ไปนั่งรอโต๊ะ ที่โต๊ะก็มีทุกอย่างครบเลยทั้งวาซาบิ ซอส แก้ว ชา ไม่ต้องคุยกับพนักงานเลย กินเสร็จแล้วก็หย่อนจานลงช่องที่เขามีให้อะแล้วเขามีเกมให้เล่นด้วยนะ ขนาดเกมที่เล่นน่ะยังเป็นระบบสุ่ม คือเราไม่ได้ต้องเล่น แต่เขาเรียกว่าเกม งงปะ แล้วเราอ่ะได้เหมือนเป็นลูกกระชับปองมาลูกหนึ่ง ข้างในเป็นกระดาษการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรสักอย่าง นั่นแหละไม่มีอะไร ไปนารากันดีกว่าค่ะ
まもなく城陽、城陽です。お出口は左側です。
นาราเป็นอีกเมืองที่เราชอบมาก อย่างเดียวที่รู้ว่าเมืองนี้มีคือกวางที่เราไม่รู้ว่าเราอยากจะเจอมันไหม แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองได้ จะบอกว่ารีบๆถ่ายรูปกวางแล้วไปที่อื่นได้แล้ว
อันนี้คือน่าจะเป็นร้านโซบะที่เรา เดินมาเพื่อตามหากันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปกิน
ความดีงามแรกของนาราคือร้านโซบะเจ้านี้ที่มีคุณผู้หญิงสองคนดูแลอยู่ สัมผัสแรกคือความใส่ใจ อย่างที่รู้ว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษ กลุ่มหนึ่งก็จะพยายามสื่อสาร อีกกลุ่มก็คือตัดการสื่อสารไปเลย คนในร้านนี้เป็นแบบแรก โซบะตอนกลางวันจะเป็นแบบเซตที่เลือกได้แค่จะทานร้อนหรือว่าเย็น มากับเทมปุระจิ้มเกลือ ร้านนี้เด็ดมากประทับใจ กาดาวไว้หลายๆดวงได้เลย ถึงเวลาเดินตามหากวางที่นาราพาร์ค มันเป็นเหมือนการเดินขึ้นทางลาด ใช้เวลาจากร้านโซบะ 30 นาที ท่ามกลางแดดร้อนจัดของช่วงฤดูใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสี ที่เราเกือบยอมแพ้ไปแล้วอ่ะ จนเดินมาเจอน้องกวางนี่แหละ
ตอนนี้ที่นาราร้อนมาก มากมากแบบเหงื่อออกไปหมดแล้วอะ ในที่สุดก็เห็นกวางแล้วมาพร้อมกลิ่นอะไรแปลกๆ ตอนนี้เริ่มคิดไปอย่างหนึ่งว่า กวางมันน่ากลัวไหมวะ
กวางที่นารามันไม่ได้น่ารักแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด จะมีกวางสองประเภทก็คือตามหาขนม กับตามหาตัวเมีย แล้วก็จะมีคนอยู่สองประเภทคือนั่งเฉยๆดูกวางไปเรื่อยๆ กับเอาขนมมาล่อกวางแบบจะให้ไม่ให้เพื่อถ่ายรูป โชคดีที่ยังไม่มีใครทำร้ายกันและกัน คือคนไม่ทำร้ายกวางและกวางก็ยังไม่ทำร้ายคน บายบายน้องกวางได้แล้วค่ะ เพราะว่าเรามีสวนญี่ปุ่นที่อยากไป เหลือเวลาอีกไม่เยอะ ตอนที่ไปถึงอะสวนกำลังจะปิดแล้ว แล้วก็ตามคาด เราได้ใช้เวลาในสวนน้อยมาก แบบแค่เดินวนรอบๆสวนช้าๆหนึ่งรอบแบบไม่พักอะก็หมดเวลาแล้ว แอบเสียดายเหมือนกันเพราะว่าข้างในมีห้องจิบชาและบรรยากาศอะก็น่านั่งเล่นคิดอะไรเรื่อยเปื่อยมากกว่าในสวนน้องกวางอีก ที่สำคัญคือมีค่าเข้าด้วยค่ะ เราจบกับนาราที่ตรงนั้น ขากลับเดินผ่านถนนโอมิยะ แล้วชอบตึกตรงนั้นมากๆ ที่เดินผ่านก็จะเป็นศาลครอบครัวจังหวัดนารา สภาจังหวัดนารา กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนารา แล้วก็สถานีขนส่งนาราพาร์ค รู้สึกพลาดอีกแล้ว อยากรู้จักนารามากกว่านี้ ปักเอาไว้เลยว่าคราวหน้าจะมา แต่อาจจะไม่ได้ไปเจอกวางแล้ว จ้ำไปกินราเมงกันค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเพิ่งอกหักมาจาก2ร้าน คนญี่ปุ่นอดทนมากจริงๆ ต่อคิวแบบไม่ย่อท้อต่อความหิวใดๆ แต่เราเป็นคนไทยไง เราก็เลยหาร้านใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วมาเอาคืนวันนี้แทน
คือร้านราเมงเมื่อกี้ที่เราไปกินอะคือที่นั่งมันมีประมาณ11ถึง12ที่เองอะ
เป็นเคาน์เตอร์
เข้าไปอะมันก็จะเป็นคิวให้กดราเมงเหมือนทั่วไปเลย คือเขาก็จะไม่ต้องสั่งตรงนั้นอะกดเองรับผิดชอบตัวเอง เสร็จแล้วพอกดเสร็จก็จะไปนั่งรอ แล้วก็ราเมงมีอยู่ประมาณแบบ2แบบปะก็คือเป็นแบบซุป แล้วก็มีแบบเป็นซึเคเมงคือแบบจุ่ม
ใช่
Y and Son เป็นร้านกิโมโน tailor ค่ะ เลือกผ้าที่ถูกใจและวัดตัวตัดได้เลย สิ่งที่น่าทึ่งคือเราได้รู้ว่ากิโมโนของผู้ชายมีหลาย layer และก็มี detail ที่ไม่เยอะแต่ต้องใส่ใจ และที่สำคัญคือมันไม่ได้ดูเชยเลยสักนิดเดียว
<sighs> เป็นการเดินทางที่เหนื่อยมาก เพราะอากาศร้อนสุดๆ เหงื่อกำลังจะออก ดูเหงื่อออกยัง
แล้ว เปียกหมดแล้วตอนนี้ข้างใน
นึกไม่ออกเลยว่า ถ้าต้องเดินในตอนที่เป็น summer แบบจุด peak ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง น่าจะหงุดหงิดกันพอสมควรใช่ปะเดี๋ยวเรามากันไหม
ก่อนพระอาทิตย์ตกดินก็จ้ำอีกแล้ว ไปริมแม่น้ำคาโมะ เนี่ยแหละมั้งกิจวัตรชาวเกียวโตที่แท้ มานั่งเล่นนั่งคุยกันริมแม่น้ำ คาโมะเป็นแม่น้ำที่ยาวมากๆ และตรงไหนที่นั่งได้อะคนก็จะมานั่งกัน
เดินไหม
มีทั้งทางเดิน ทางปั่นจักรยาน เกียวโตยังคงเป็นเมืองอีกเมืองที่
ตรงนี้เหมือน
คนใช้ชีวิตกันริมแม่น้ำ
ฮอยอันเลยอะ
อาจจะไม่ถึงกับมานั่งซักผ้าหรือว่าอาบน้ำกัน แต่พื้นที่ตรงเนี้ยมันคือพื้นที่พักผ่อนฟรีๆของเมืองอย่างแท้จริงเลยอะ เย็นวันนั้นเรายอมแพ้ให้กับทุกอย่างแล้วก็ตั้งใจกินอาหารที่โรงแรมเลย อาศัยเกียวโตเขามีร้านอาหารไทยที่ชื่อว่าซอยแกง ที่เราสังเกตเห็นว่าคนแน่นเกือบทุกวัน ทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็ต่างชาติ เราสั่งแกงมาลองตามชื่อร้าน เราชอบนะ คือมันอาจจะไม่ได้เหมือนข้าวแกงในซอยแถวบ้าน แต่มันคือร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นที่ทำดีมากๆแล้วอะ และที่สำคัญคือเชฟเป็นคนไทยด้วยค่ะ
รวมมิตรที่ญี่ปุ่น รวมมิตรไทย กะทิเขาจะเข้มข้น จริงจัง ไม่หลอกเล่น อีเวนท์ที่นี่วันนี้เขา เหมือนมีช่องทีวีมาถ่ายอะไรอย่าง มีลูกชิดด้วย มีทุกอย่างที่เราชอบอยู่ในนี้
ข่าวสั้นวันนี้คือเราไปทำธุระที่โกเบ เลยไม่ค่อยมีได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเท่าไหร่ อันดับแรกเลยนั่นคือ Peanuts Hotel ค่ะ ข้างล่างเป็นคาเฟ่แล้วก็ขายของที่ระลึกสนุปปี้ ข้างบนมีห้องพักธีมสนุปปี้แบบไม่ซ้ำเลย ซึ่งเราไม่ได้นอน และมีอีกหนึ่งของดีคือร้านขายของวินเทจที่อาร์มตามหามาแสนนาน
Shoes.
ด้วยความที่มันเป็นอีกหนึ่งวันฝนตกก็เลยทำให้บรรยากาศของเมืองมันเหงาไปเลยเหงาทั้งโกเบ เหงาทั้งเกียวโต ย้ำเลยว่าโกเบต้องกลับมาแก้มืออย่างแน่นอน เพราะว่ารอบนี้ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้เห็นเมือง ไม่ได้เจอคน เหมือนยังไม่ได้ไปโกเบเลยอะ กลับสู่ชิโจตลอดไป เราจะปักหลักที่นี่ไม่ไปไหนไกลเท่าไหร่แล้วค่ะ เพราะอาร์มต้องแบ่งเวลาไปนั่งทำงานบ้าง คลิปนี้ก็อาจจะเป็นไกด์เที่ยวให้ทุกคนไม่ได้ แต่จะพาไปพักผ่อนด้วยกันแบบสบายๆ สไตล์สาวเกียวโตแล้วกันนะคะ อันดับแรกเลย คือมาแก้มือที่ D and Department ที่ปิดทุกวันพุธกันก่อนเลยค่ะ D and Department แบ่งเป็น 2 โซนค่ะ คือขายของ OTOP ดีไซน์คนรุ่นใหม่ของที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องประดับ ผ้า ถ้วย ชาม แก้วน้ำ หนังสือ เสื้อผ้า หรือแม้แต่เครื่องปรุงรสอาหาร ทุกอย่างมันน่าซื้อมาใช้ไปหมดเลยอะ เรากับอาร์มลังเลกันมากว่าจะซื้ออะไรไปฝากใครดี แต่สุดท้ายก็ต้องเป็นอะไรที่ขนย้ายง่ายสะดวก ไม่หนักมาก ของฝากส่วนใหญ่ก็เลยได้มาจากที่นี่เนี่ยแหละ อีกโซนคือร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ที่ขายอาหารแบบ light meal และน่าจะใช้หลายเครื่องปรุงวัตถุดิบแบบเดียวกับที่ฝั่งขายของ อันนี้เดานะ
เขาบอกว่าข้าวฟรี แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ถั่วพู แล้วก็อันนี้เป็นไก่ ซุป และ ของหวานอยู่ในเซตแล้ว
ใช่ เขาเป็นฟองเต้าหู้นะ ยูบะฟองเต้าหู้
แล้วเขามีสไปซ์ให้ด้วยนะ
เออใช่
อุ้ย เอ้า Change the battery เอ้าแบตหมด มันก็อยู่ได้แป๊บเดียวเหลือเกิน
ใกล้จะกลับก็ถึงเวลาเก็บตก เราสุ่มเลือก Blue Bottle Coffee 1 สาขา แล้วก็ได้มาลงที่สถานีเคอาเกะ เดินนิดๆหน่อยๆก็ไปถึงร้านกาแฟที่แสนล้น คนเยอะมาก แต่ก็ยังอุตส่าห์มีที่นั่ง คงเพราะว่าคนเขาหมุนเวียนกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ความจริงแล้วเราแค่มาซื้อเมล็ดกาแฟกลับบ้านกันเท่านั้นแหละ จริงๆนี่คือฟุตของวันสุดท้ายในเกียวโต เราเพิ่งจะคิดเดินย้อนกลับไปทางเกียวโตทาวเวอร์ที่สถานีเกียวโต เลยเพิ่งเห็นวัดฮิกาชิฮงกันจิที่กว้างมากๆ แล้วก็มีอาคารใหญ่ เขาบอกว่าโกเอโดะฮอลล์เป็นอาคารโครงสร้างไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็สวยมากๆจนเราตะลึงไปเลย เราอยู่ญี่ปุ่นมาครบ 15 วันแล้ว ถึงเวลากลับบ้าน แต่ก่อนจะจบคลิปเราจะทิ้งท้ายวิวแม่น้ำคาโมะไว้ ให้ทุกคนได้พักผ่อนไปด้วยกันละกันนะคะ
ไปแม่น้ำคาโม อีกรอบ เพื่อชมพระอาทิตย์ตกดินยามเย็น ริมแม่น้ำ กันเถอะค่ะ